แท้ของแท้แท้
เยี่ยมสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ซ่อมท่อเสร็จแล้ว
นี่แหละ ร่อมท่อเสร็จแล้วโน problem ไม่มีปัญหา
เปิดได้แล้ว
เสร็จแล้วครับผม
โอเค เปิดได้แล้ว
พี่น้องเห็นผู้ว่าเห็นเห็นบอกที่ท่านทำคลิป ผมส่งให้สุดยอดครับท่านสุดยอดสุดยอด
ครับผม โอเค โอเคสุดยอดครับ
อืม
ยอดครับป๋าขอบคุณที่ประสานงานทุกอย่างครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับหลังจากที่ซ่อมท่อส่งน้ำจากสูบน้ำจากลำน้ำโขงแล้วก็ เปิดใช้นะครับ เพราะว่าผอกรมชนสั่งครับ ตอนนี้ท่านกำลังค้ำประกันงานอยู่นะครับ ท่านสั่งแล้วก็สบายใจครับ เปิดเลยครับ <laughs> เปิดนะครับ เปิดรอบที่แล้วนะครับ ท่อมนระเบิดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ซ่อมแล้วก็ทดสอบระบบอีกครั้งหนึ่งครับ ทดสอบระบบพอกรมชนสั่งเราไม่ต้องกลัว เพราะว่างานยังอยู่ใน
โอ้ยผมเรียกอะเอาเล่นของหน้าเอาเลย
การค้ำประกันอยู่ แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เอาเลย
เห็นแล้วอยากลงไปเล่นเลย
อันนั้นบ่ให้ท่อแตกครับต้องเอา
ครับ
ความแรงของมันนี่เกินพิกัด
สุดยอดสุดยอด
ครับ
หมูเพิ่นจะทม
ก็
ชั่วโมงละร้อยพี่ขอกี่ชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงสามร้อยโอ้โห
ครับ
พี่อยู่หมู่ไหนเนี่ยดิ
หมู่เจ็ดครับ
หมู่เจ็ดเอ่อบุงสมบัติ
หมู่เขียวครับ
ลูกเขยสอทอ
ลูกหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดบุงเขียวบุงเขียวอ่าบุง
ลูกเขยสอทอโกด
เขียวน้อยครับครับ
เขียวน้อย เออบุงเขียวน้อย
ครับ
โอ้ขอตั้งสามชั่วโมงพี่ขอน้ำใส่อะไรครับ
ครับ ใส่ลงหน้องสาครับแล้วก็สูบ้มาใส่ยางครับ
โอ โอ้ใส่ยาง ใส่ยางกับน้องสะโอ้นี่คือป่ายาง มันสำปะหลังด้วยไหม
มันก็มีครับเนี่ยแต่รอฝนฝนครับ
โอ้มัน ครับ
มัน
ทีนี้ปลูกมันบ่ต้องถาฝน
ครับ
ยางนี่เพิ่งลงใช่ไหมนี่
ครับ
เออยางเพิ่งลง
ยังไม่ถึงปีครับ
ยางยังไม่ถึงปี
ตัว ตัวนี้ถึงปีแล้ว
ก็เลยต้องต้องการน้ำหน่อย
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ป๋าคอมเป็นผู้ประสานงานเยี่ยมมาก
ครับผม ต้องรวดเร็วทันใจ
ครับ
เพื่อพี่น้องประชาชนครับผม
ๆ เยี่ยมครับ นี่ก็คือเส้นทางที่จะไปภูแป้นนะครับ
แน่แล้ว
มีเกษตรกรนะครับทำสวนมันสวนยางพาราสวนมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาใช่ไหมครับเลี้ยงปลานะครับจะเอาน้ำลงลงบ่อปลา
ครับผม
ใกล้จะถึงแม่น้ำไอ้ภูแป้นแล้วท่อน้ำเราอีกปีหน้าสามกิโลก็ถึงแน่นอนครับท่านเพราะ
ครับเป็นโครงการใหญ่
ของกรมชลประทาน
40 กว่าล้านบาทของกรมชลประทานที่โอนให้เทศบาลตำบลโคกก่งบริหารงานร่วมกับ
ครับ งบประมาณ 43 ล้าน
ครับ 40
6แสนบาท
ครับผม
ครับผมตาม
โอถ่ายโอนให้อ่าเทศบาลโคกก่งนะครับ
เรียบร้อย
ดูแลร่วมกันกับ
กลุ่มผู้ใช้น้ำ
กลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านบุงเขียวนะครับ ระยะทางของโครงการ 5 กิโลเมตรใช่ไหมครับป๋าคอม
ใช่ครับใช่ใช่
5 กิโลเมตรนะครับ
ห้าพันเมตร
5,000 เมตรนะครับ โอเคครับ
จากแม่น้ำโขงขึ้นมาก็ไกลลิ่ว แต่ว่าแรงดันน้ำสุดยอด
แรงน้ำแรงดันน้ำถึง
ถึงแน่นอน
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถึงภูแป้น
ครับผมครับผม
ตรงตรงนี้อ่ หัวหัวพญานาคเราที่หัวจ่ายน้ำเรานี่ไปถึงไหนครับป๋าคอม
ตอนนี้ถึงตรงที่หลักกิโลเมตรที่ไอ้ตัวนั้นน่ะ ตรงไอ้สุดนี้แหละ
สุดตรงนี้ใช่ไหม
ครับครับสุดที่เป็นหลักขาวๆนะ
เออที่เรามองเห็นขาวๆใช่ไหมครับ
ใช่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 
โอเคครับแปลว่า
แล้ว จะมีขยายต่อ
แปลว่าที่ผมมานี่มาถึงสุดปลายทางพอดี
สุดสุดไปทางทางโน้นก็สุดไปทางห้วยสมบัติ
อ่าสุด โอเคครับ โอเคครับ
ตัวนี้
ทางนู้นสุดปลายทางห้วยสมบัติ
ครับตัวนี้
ทางนี้ก็สุดปลายทางตรงนี้นะครับ
จะถึงภูแป้น
โอเคครับ ถึงภูแป้นภูแป้นตั้งอยู่ข้างบนนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับกำลังพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณ ขอบคุณป๋าความที่ให้ข้อมูลครับ
ครับ ขอบคุณมากมากครับเช่นกันครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อพี่น้องประชาชน สู้ต่อไปครับ
ครับผม
ครับผม ไปเดี๋ยวสิลงไปยักตรงนั้น